ก็สวัสดีครับผมเชียร์ก็วันนี้จะมารีวิว นี่นะครับ มันก็คือทวิสนะครับนะรส Extreme Cheese นะครับนะนี่เลยมีชีสแล้วก็มีทวิสนะครับนะซึ่งหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับนะนี่ ซึ่งก็จะเป็นยังไงก็มากินกันเลย ซึ่งก็มี กับทวิตตี้ด้วยนะครับนะ มี Extreme Cheese นะครับนะ อร่อยโดน แบบนี้ต้องลอง ก็ลองเลย ไปไม่ใช่ยังไม่ได้แกะโธ่งั้นกินเลยกัน แล้วทำไมมันไม่มีให้อ่ะ อ๋อ ยังไม่ได้แกะปะโถเอ้ย ซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานมากนะทำแบบไม่ครับไม่ครับไม่ครับ เออ ก็ต้องมาทำแบบนี้บ้างแหละ ทำแบบเมื่อก่อนทำนะที่ผมชอบหาอะไรมาทำคลิปอะเออ เดี๋ยวคนดูน้อยลง นี่เลย แก้วมา นี่ทำนะ เป็นแบบนี้ อ่า นี่อยากมาให้กินไหม ไม่กินหรอก อืม ฮะล้างแค้นมาก่อน อืม อร่อยครับนะ ก็ ก็มีทุกที่ทำนะ อ่า อืม อร่อย วันนี้ทำนั้นบ้างจะเป็นแบบนี้ เป็นมีชีสด้วยนะ มันเป็นรสก็เป็นรส extreme cheese อะ extreme ที่มันมีตัวมากอะ มากๆ แล้วมันก็มีชีสนะครับนะ เออ ก็มีชีสมากๆเลย ไม่ต้องแปลแล้ว ลบทิ้งไปอืม ได้ทำไม ข้างเขาแบบนี้ อืม อ่ะแล้วก็ รูปร่างที่มันดูแบบน่ากินอ่ะ มันก็อร่อยอยู่นะนะ อืม ได้ทำไม ก็ประมาณนี้ อืม ได้ทำไม รสชาติก็ดีนะก็ก็มันเป็นที่เรามีแบบเป็นทำด้วยเหรอ ข้าวโพดกรอบนะครับนะ ข้าวผสมข้าวโพดกรอบ อ่า แล้วก็ เอย โดนแบบนี้ต้องลอง อ่านตรงนี้ นี่ อ่านไป ต้องลองแหละ อืม ลองดีก็ได้อร่อยใช่ไหม ว้าว <laughs> ทีนี้ก็จะไม่ยาวมากกันนะ อืม ยัมมี่ อ๋อ รสชาติก็ใช้ได้ทำไมก็ แล้วก็แบบ เป็นชีสแล้วก็แบบมีความข้าวโพดอ่ะ ซึ่งมันอร่อยกว่านั่นอีกนะมันคล้ายๆเนี่ยชีโต๊ดนั่นนะ แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่า ทวิตตี้อร่อยกว่านะนะซึ่งชีโต๊ดผมจะไม่อยู่เพราะมันคล้ายกันเลย อ่า ก็ประมาณนี้มาเออก็อร่อยอยู่กินไหมไม่ให้กินหรอก อืม <laughs> เราเล่น รสชาติก็จะประมาณเนี้ยนะอืม เหมือนแค่นี้นะก็มีแค่นี้แหละนะครับนะ เออก็จะประมาณนี้แล้วก็ซึ่งก็ผมก็ได้กลับมาทำคลิป คลิปแบบไหนนะสาระต่ำเออก็จะประมาณนี้ก็มาก็อยู่ ก็มีแค่นั้นอยู่ subscribe กดไลค์กดแชร์ทำนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้เลยค่ะบ๊ายบายไปแล้ว